สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อ speed นะครับ Hobbywing นะครับหรือโปรแกรมที่ใช้เดียวกับ Hobbywing นะครับ เมื่อซื้อไปแล้ว speed ทำไมของผมไม่ทำงานดังร้องอย่างเดียวหรือจุดเร่งมันไม่เริ่มเร่งตั้งแต่ต้นนะครับ ดันขึ้นไปพอถึงตรงกลางหรือว่าดันขึ้นไปเรื่อยๆถึงจะเร่งอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเร่งจากตั้งแต่เราเริ่มดัน stick เลยนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าใช้เป็นรีโมทฟูตบ้านะครับนะครับ speed ให้เสียบช่อง สาม ที่ Receive นะครับ แล้วก็มาดูในเมนู Reverse นะครับ ช่อง สาม เนี่ยจะต้องเป็น Reverse นะครับ ถ้าไม่เป็น Reverse นะครับ จะมีอาการแบบนี้นะครับเสียงจะร้องไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเข้าโปรแกรมของมันนะครับ นั่นหมายถึงว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งเร่งเร่งสุดของมันนะครับ มันก็จะทำการเข้าไปเซตโปรแกรมตามคู่มือนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เข้ามาได้ยินเสียงแบบนี้ ก็ให้ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ ไม่มีการเซตใดๆทั้งสิ้นในเรื่องโปรแกรม ให้ดึงแบตเตอรี่ออกครับแล้วไปสั่ง reverse ที่ช่อง สาม นะครับ ตอนนี้เป็น normal อยู่นะครับ ให้ไป reverse ครับ ปุ๊บ reverse นะครับ เป็น reverse แล้วนะครับ ลองเสียบแบตดูนะครับ แล้วลองเร่งดูนะครับ อันนี้ช่อง สาม เปลี่ยนเป็น reverse แล้วอ่ะ stick นะครับลุกบางรายเกิด stick แบบนี้นะครับ ดันขึ้นไปเกือบครึ่งแล้วถึงจะหมุนนะครับ ให้ทำการ calibrate ตัว speed นะครับ โดยวิธีการดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ จากนั้นดันคันเร่งให้สุดครับ เสียบแบตเตอรี่นะครับ รอฟังเสียงตืดๆนะครับ ตืดๆ และดึงคันเร่งลงครับรอฟังเสียงจนจบนะครับอ่ะเร่งจากจุดต่ำสุดได้แล้วนะครับทำครั้งเดียวครับ จะมีการทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนวิทยุนะครับ ก็ต้องทำอีกครั้งหนึ่งครับท่านนี้ครับสวัสดีครับ